ซูริซูซานน่านางแบบลูกครึ่งไทยอเมริกันฝรั่งเศส
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับนางแบบและนักแสดงสาวสวยที่มีถึง สาม สัญชาติ คือลูกครึ่งไทย อเมริกัน และฝรั่งเศส เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนสวยคนนี้ค่ะ ซูรินะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ซูริซูซานน่าเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนางแบบและถ่ายโฆษณา โดยมีผลงานโฆษณาทั้งในไทยและต่างประเทศจำนวนมาก หลังจากนั้นนะคะก็ได้เข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดของบอชคาร์ไทยเทเลวิชัน โดยในช่วงแรกเนี่ยซูซานน่าได้รับบทรับเชิญในละครช่องสามหลายเรื่อง จะทำให้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง หลังจากนั้นก็ทำให้มีผลงานเด่นค่ะ อย่างเช่น รักไม่ลืม และหวานวาสนา ต่อมานะคะซูซานน่าได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่อง The Real Ghost ช่องส่องผี สาวสวยลูกครึ่งสามสัญชาติคนนี้นะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ โดยซูซานน่าเนี่ยเป็นนักศึกษาที่เป็นนักเรียนทุน มีผลการเรียนที่ดีเด่นด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงและนางแบบสาวสวยอีกหนึ่งคน ที่ครบเครื่องทางด้านการเรียน ความสามารถและความสวยที่ครบองค์ประชุมค่ะ หากใครนะคะอยากไปติดตามซูริซูซานน่าแอดมินจะทิ้ง ไอ จี ของซูซานน่าไว้ให้ทางด้านล่าง แล้วพวกเราก็เข้าไปส่องไลฟ์สไตล์ของเขากันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset